สวัสดีครับ ผมกัปตันครับ
สวัสดีค่ะ หนูเบลล่าค่ะ ข้อควรปฏิบัติการป้องกันอุบัติภัยในเทศกาลวันลอยกระทง
อุบัติภัยทางน้ำ ลอยกระทงบริเวณท่าน้ำหรือโป๊ะเรือที่มีความมั่นคงแข็งแรง ซึ่งมีที่กั้นหรือราวจับป้องกันการพลัดตก ไม่ให้เด็กอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือริมตลิ่งตามลำพัง รวมถึงจับมือเด็กให้แน่นขณะเดินบริเวณริมน้ำ ไม่ให้เด็กลงเก็บเงินในกระทง เพื่อป้องกันเด็กจมน้ำเสียชีวิต อุบัติภัยจากพลุและดอกไม้ไฟ อยู่ห่างจากบริเวณที่จุดพลุหรือดอกไม้ไฟในระยะไม่ต่ำกว่า 10 เมตร เพื่อป้องกันการอันตรายจากสะเก็ดไฟ เล่นพลุดอกไม้ไฟในบริเวณที่ปลอดภัย ห่างจากแนวสายไฟฟ้า แหล่งชุมชน สถานีบริการน้ำมัน และวัตถุไวไฟ อุบัติภัยจากโคมลอย ปล่อยโคมลอยในที่โล่งแจ้ง ห่างจากแหล่งชุมชนและแนวสายไฟ ไม่ปล่อยโคมลอยบริเวณสนามบิน ไม่ดัดแปลงโคมลอยให้ลอยในระดับการบิน เพราะอาจเกิดอันตรายต่ออากาศยาน การปล่อยแถวเฝ้าระวังและสร้างความปลอดภัยในวันลอยกระทงประจำปี 2566 ณ โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขต 1 จัดโดย ศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ขอให้ทุกท่านระมัดระวังตัวในเทศกาลวันลอยกระทงด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอขอบคุณครับ